สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับ เช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราอยู่ในพระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ ข้อ สิบสามถึงสิบหกครับหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ ข้อ สิบสามถึงสิบหก อาจารย์เปาโลได้ สะท้อนความจริงอย่างหนึ่งในเรื่องของ การที่เราจะจากโลกนี้ไป นะครับในข้อ สิบสาม ได้กล่าวว่าเพื่อท่านจะไม่เป็นทุกข์โศก เศร้าอย่างคนอื่นๆที่ไม่มีความหวัง สิ่งหนึ่งที่ ต้องบอกว่าเป็น สิ่งที่ ความเชื่ออื่นไม่มีนะครับนั่นคือเรามีความหวังในพระเจ้าว่าเมื่อเราจากโลกนี้ไป หรือเมื่อพระเยซูคริสต์ จะเสด็จกลับมาเป็นครั้งที่สอง เราจะ ไปอยู่ร่วมกันกับพระองค์ นะครับนั่นเป็นความหวังที่เรามีเพราะนั้นอาจารย์เปาโลจึงบอกว่าเราจะไม่เป็นทุกข์โศกเศร้าอีกต่อไป การ ที่เราตายไปหรือเสียชีวิตไปเนี่ยกลับกลายเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดี นะครับ เรามักเสมอเรามักได้ยินหรือว่าเราพูดเราหลายๆครั้งเราก็พูดเองใช่ไหมครับว่าเออถ้าเราจากโลกนี้ไปหรือเราสิ้นชีวิตไปเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเราจะไม่ต้องพบกับความทุกข์ยากลำบากที่อยู่ในโลกนี้ นะครับนั่นนั่นคือนั่นคือหัวใจสำคัญของ ชีวิตของเราในฐานะที่เป็นผู้เชื่อในพระเจ้า นะครับเราจะไม่กลัวความตาย นะเราจะไม่กลัวความตายโอเคในในความเป็นมนุษย์หรือธรรมชาติของความเป็นมนุษย์นั่นคือว่า เรามีความทุกข์เรามีความเศร้าโศกนะเมื่อคนที่รักจากไปเราก็มีความเศร้าโศกเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเบื้องหลังของความเศร้าโศก กลับกลายเป็นความชื่นชมยินดี นะเพราะอะไรครับเพราะว่า คนนั้นหรือคนที่จากไปเนี่ยก็จะได้พัก จาก งานทั้งสิ้นในโลกนี้นะพักจากความทุกข์พักจากความโศกเศร้า พักจากสิ่งทั้งมวลที่อยู่ในโลกนี้แล้วก็ไปมีชีวิต ใหม่กับร่วมกันกับพระเจ้า นั่นนั่นคือสิ่งที่เป็นความหวังแล้วก็นั่นเป็นสิ่งที่เป็น ข้อแตกต่างกับความเชื่ออื่นที่เรามี เพราะฉะนั้นประเด็นแรกก็คือว่าอาจารย์เปาโลกำลังหนุนใจเราว่าเราจะไม่กลัวความตายอีกต่อไป นะครับหลายคนอาจจะกลัวตายนะแต่ว่าสิ่งสำคัญมากกว่านั้นก็คือว่ากลัวไม่ตายใช่ไหม <laughs> กลัวไม่ตายเพราะว่าอาจจะ อายุมากแล้วก็มีโรคประจำตัวเจ็บไข้ได้ป่วย นะไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ก็นั้นก็คือเป็นประเด็นหนึ่งที่ที่กลัวไม่ตาย นะแต่ว่าถ้าถ้าเรา พบกับความตาย เราก็ต้องเรียนรู้ในการมีชีวิตที่พร้อมที่จะ จากโลกนี้ไป นะครับนั่นคือประเด็นแรกประเด็นที่สองก็คือว่า เมื่อ เราเรียนรู้ในการพร้อมที่จะจากโลกนี้ไป สิ่งที่ เรายังคงต้องพิจารณาต่อไปก็คือว่า ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เราได้ทำอะไร ที่จะส่งผลไปถึงชีวิตในภายภาคหน้า นะครับ มีคนกล่าวว่า ชีวิตในโลกนี้เป็นชีวิตของการทำงาน แล้วก็ชีวิตของโลกหน้าเป็นชีวิตของการรายงาน นะชีวิตนี้เป็นชีวิตของการทำงานชีวิต โลกหน้าเป็นชีวิตของการรายงาน นะเราจะรายงานสิ่งใด ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำอะไร นะเราจะรายงานสิ่งใดขึ้นอยู่กับว่าเราเราจะทำอะไร และเราก็จะรายงานในสิ่งที่เราทำ เราคงไม่รายงานว่าอ้าวเมื่อครั้งมีชีวิตอยู่เราได้ไปขโมย ทรัพย์สินเงินทองจากคนอื่นมากมายหรือในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เราได้ ทำร้ายร่างกายคนหรือทำร้ายจิตใจคนด้วยคำพูดของเรา มากครั้งจนนับไม่ถ้วนนะ เราคงไม่รายงานแบบนั้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารายงานมันก็จะเป็นสิ่งที่เราทำในในโลกในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ แน่นอนที่สุดเราทุกคนก็จะรายงานในสิ่งที่ดีๆเราคงไม่รายงานในสิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเมื่อเราอยากรายงานในสิ่งที่ดี การดำเนินชีวิตในโลกที่เรายังมีชีวิตอยู่เราก็ยังคงต้องทำในสิ่งที่ดี เพื่อที่จะ เพื่อที่จะเอ่อเพื่อเราที่จะนำสิ่งที่ดีที่นั้นเนี่ยกลับไปรายงานต่อพระเจ้า เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่เอ่อจะต้องสำรวจชีวิตของเราว่า ชีวิตของเราเป็นชีวิต ทำอะไร ที่จะส่งผลไปถึงการรายงาน หลังจากที่เราจากโลกนี้ไป นะครับสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราดำเนินชีวิตสิ่งที่เราปฏิบัติกับคนรอบข้างของเรา กับสังคมที่เราอยู่กับทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะนำไปใช้เพื่อที่จะรายงานต่อพระเจ้าเมื่อถึงวันนั้น วันที่เราจากโลกนี้ไปหรือวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมา นั่นเป็นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาและไม่เพียงพิจารณาเท่านั้นเรายังคงเรายังต้องเอ่อ หมั่นเพียรหรือเรียนรู้ในการที่จะทำสิ่งนั้นด้วย เพื่อ ให้สิ่งเหล่านั้นเป็นรายงาน ชีวิตของเราต่อพระเจ้า ขอพระเจ้านำพาเราให้เรามีชีวิตที่ดำเนินชีวิตด้วยความถูกต้อง เพื่อที่จะนำสิ่งต่างๆที่จะไปรายงานต่อพระเจ้าว่า ขณะที่เรามีชีวิตอยู่เราได้ทำอะไรบ้าง และให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นที่จะเป็นเหตุที่จะทำให้ เป็นที่พอพระทัยแด่พระเจ้าแล้วก็เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรครับ